สวัสดีครับผมวิน Sperm ครับแล้วก็มาอยู่กับ หลวงพ่อธรรมก๊อตที่หนีคดีมาจากวัดธรรมกาย ซึ่ง <laughs> ไม่เชื่อลองดูครับ
ผมก็ศึกษาทำมา
โอเค ช่างมันครับวันนี้ผมจะมาทำไมโลคิวครับซึ่งไมโลคิวนี่มันจะไม่มีขายในไทยผมก็เลยโอเคทำกินเองเลยนะครับซึ่งอุปกรณ์ก็มีซีเรียลครับซีเรียลที่มันเป็นกล่องแล้วก็ไมโลที่มันเป็นผงนะครับ ไมโลที่มันเป็นผงนะครับ แล้วก็นมข้นนะครับนมข้นหวานนะครับ ซึ่งที่ผมเอาสติ๊กเกอร์ออกนี่ก็เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย <laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แล้วก็วิธีการทำก็เราต้องแกะถุงไมโลออกก่อนนะครับ เราจะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ เราเลย
แล้วแต่ศรัทธา อย่าลืมมาทำบุญเยอะๆนะจ๊ะ
แล้วก็ใส่ไป เอาที่เราสบายใจนะครับว่าเราจะเอาเยอะขนาดไหนซึ่งผมมีหลายคนก็ต้องใช้เยอะ
ใช่ไว้กินด้วย
ปิดบัญชีปิดบัญชี
โอเค
สมมุติว่าเราจะเอาแค่นี้นะครับ แล้วก็เอานมข้นหวานมานะครับเดี๋ยวให้มันเป็นรูๆก่อนแล้วก็นมข้นหวานมานะครับ
ช้อนหนึ่งพอไหม
ช้อนหนึ่งครับช้อนหนึ่ง นะครับผมนี่ครับประมาณนี้ นะครับผมใส่ลงไปเลยครับ เว้ยต่อไปเราก็ทำการคนครับ ทำการคน
มนุษย์ด้วยไหม
นี่มุกหรือเปลือกหอย โอเคคนไปเลย ผมว่านมมันน้อยไปนะครับก็ต้องใส่นมใหม่ ซึม นี่ครับ รู้ว่าเราใส่ผงโอวัลตินเยอะเกินไปเนี่ย
ก็ใส่นมให้อีกดี
ใช่เราต้องใส่นมอีกนะครับผม
สายนมสายนม
นี่ครับใส่จนกว่ามันจะเหนียวครับเหนียวเนอะ
อาจจะเหนียวเหนอะหนะถ้ามึงคิดจะชนะกูไอสัตว์มึงฝันไปเถอะจ้ะ
แล้วว่านมมันเยอะเกินไปนะครับผม <laughs> ผมว่านมมันเยอะเกินไปนะครับ
อาจจะ
โอเคแค่นี้แหละ แม่ไม่ตรงตามมาตรฐานดู โอเคคนไปนะครับคนจนกว่ามันจะเข้ากัน แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็ทำการแกะซีเรียลครับ แต่ผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้จ่ายครับ และต้องทำการบีบให้มันเละๆที่สุดนะครับ แบบ เละที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ให้เราทำการแกะครับ นี่ครับให้มันได้เป็นผงๆแบบเละๆแบบนี้เลยนะครับผม แน่ใส่ลงไป เป็นผงตรงไหนวะเนี่ย
ได้กรุบกรุบกรอบ
นี่ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยครับ แล้วก็ทำการคนอีกนะครับคน โอเคพอเราคนแล้วนะครับผมก็ทำการหยิบมาปั้นครับ ก็การปั้นนี้อาจจะเลอะมือหน่อยครับเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตนะครับผม
มาปั้นอ้าวหยิบมาปั้น
หยิบมาปั้นเลยแล้วก็คนอื่นเนี่ยจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่สไตล์ผมชอบเป็นวงกลมครับ นะครับผมพอเราได้เป็นวงกลมแบบนี้นะครับผม ไปเคลือบช็อกโกแลตที่เราเทไว้นะครับ นี่ครับเคลือบให้เป็นแบบนี้ครับ นี่เราก็จะได้แบบเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับไมโลคิวของพวกเรา แล้วเราก็จะให้ตากล้องชิมนะครับผม เอาดิ
อร่อยอร่อย
รสชาติเป็นไง
อร่อย
เราจะปั้นหลายๆลูกนะครับผม เคลือบครับเคลือบช็อกโกแลตเพื่อความอร่อย โอเคก็ทั้งหมดนี้ที่เราทำมาก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับก็นี่ครับไมโลคิวของเรา อาจจะไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่า ช่างมันเถอะครับ <laughs> มันไม่เหมือนใครอยู่แล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับใครชอบใจถูกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็กด Subscribe ไว้เลยครับติดตามพวกเราไว้ แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับ2 ครั้งนะครับ กดกระดิ่ง2 ครั้งนะครับ โอเคก็ สำหรับไมโลคิวของเราวันนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับโอเคบ๊ายบายครับ
ที่ตังเมโอ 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 อย่างมีจังหวะด้วย ที่ตังเมโอ ที่ตังเมโอถ้าทำเป็นจังหวะอย่างนี้เราจะจับคนนี้เกิดมา โอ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 